มีใครถ่ายรูปกับน้องไหม
ไป ไปถ่ายรูปกับน้อง
ยิ้ม
ให้ถ่ายดิให้ถ่ายกับน้อง
ตุ๊กไปไหนวะ
น่าจะได้มั้ง ไปใครจะถ่ายรูปกับน้อง ฮะ
ของเราสีได้ไหมสีที่จัง
เอากับที่พ่อ
อืม
ไปยัง ไปยัง
ไปด้วยไปด้วย
ไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลยค่ะเข้าเลย ไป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 
ละ
พิ้งค์พลอย หนึ่ง no no ภาพนิ่ง ภาพนิ่งภาพนิ่ง อันนี้หนึ่งสองสาม โอ้โห เจ้าหญิงมาก หนึ่งสองสาม โอเค
วันนี้รับรับภารกิจ
ขออนุญาตขออนุญาต ไม่ทันวะไม่ทัน น้องพี่พี่ขอเต็มตัวหน่อยได้ไหมลูก เราเราขอถอยก่อนได้ไหมอ่ะ ทุกคนถอยก่อนได้ไหม คือบอกใคร เขาบอกใคร
โอ้ย
โอ้ยไม่ถ่ายรูปกับน้อง ไม่ไม่เจ็บไม่อยากดู
อ๋อ
ย้อนถ่าย
จ๋า
ย้อนมากเลย
เออ นี่ ต้องพี่จอร์จ พี่จอร์จ
สวย พี่จอร์จชงเยอะๆ
เอออ่า มาทางนี้ก่อนก็ได้ทางนี้ก่อน
ถ่ายให้หนูหน่อย
ทางนี้
ไม่ได้ ไม่ได้
บ๊ายบาย แม่ยก แม่ยก ตรงแม่ยก
เอาใหม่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 
เอ้ย แล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะเราอยู่ในเนี้ย
ตัวตึงไม่มา
เออเรื่องตอนนั้น
ตัวตึงไม่มา